หนูไปเปล่ากำลังรอ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่
ไปค่ะไป
ใช่
ไปบ้าน
เขาเนี่ย
ใช่
พี่นะ
พี่ใส่กระเป๋าแพนด้าหรือว่ากระเป๋าหมีอันนี้ดี
เออวะเออเออเออครับ
กระเป๋าอันไหนดี
เฮ้ยไปว่ะหนูเนี่ยเดี๋ยวมานะเข้าบ้านแป๊บนึง
ครับ ครับผม
<laughs> หยอกหยอก
พี่
เขา
ครับหยอก
สาว
บอกเลย
หยอกหยอกหยอกครับครับ
หนูใส่อันไหนดีอันนี้หรือว่าแพนด้าดี
เออสีเหลืองครับเข้ากับหมวกครับ
อ๋อ
แล้วอะไรที่ใส่แล้วเข้ากับผมบ้างอะฮะ
ใช่แล้วน่ารัก
นั่นนี่
โอเค
ใส่ใจครับ
เอ๊บ
เฮ้ย
เอ๊บ
ระหว่างผมกับพี่สิงโตคุณจะเลือกใครครับ
นะ ไม่เลือกครับ
นั่น
ดีครับชัดเจนดีครับ
ถูกต้องฮะ
พี่แล่นต้องเป็นบังแล่นเล่าบังแล่นบังแล่น
คุณเฟี้ยวมากเลย
ทำไมบางร้าน
เป็นบังแล่นไง
เป็นอะไรกันครับดีแลนเป็นอะไรครับ
พี่แล่นเหนื่อยพี่แล่นท้อ
สู้ครับ
เรียไปแย่งข้าวพี่แล่นกินอ่ะ
ไม่เป็นไรซื้อใหม่ได้นะ
เรียพี่เนี่ยเรียบอกว่าไอรีนเขาฝากข้าวมาให้ผมอะ รอนั่นน่ะ
เกือบ อ๋อ
บังแล่น บังแล่น บังแล่นบังแล่นอย่าเฮ้อใช่ไหมพี่แชทพี่แล่นเฮิร์
นี่จูนใหม่ทุกคันเลยเหรอ
ใช่พี่ของเหนือก็ดูแบบว่าไอ้นี่มากเลยอ่ะมันแบบ เลี้ยวยากอ่ะไม่รู้ว่ามันน่าจะเคลื่อนนะตอนเข้าเมืองมาวันเนี้ย
อืม
รถพี่แปลกปะหรือไม่แปลก
ไม่รู้อ่ะไม่เคยขับชินมือทีไงเลยไม่รู้ว่ามันแปลกไปไหม
อืม
อีกสองทีใช่ไหมพ่อ
วิท่านี้น่ารัก
ฮัลโหลใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันปรับไปด้วยขับไปได้ด้วยด้วยนี่
ท่านี้น่ารัก
หนูเมอร์แป๊บนึงนะครับ
เนี่ย
นั่งเหม่อบนรถก็ได้ครับ
หนูเหม่อ อ๋อโอเคครับ
ถูกต้องนะ
น่ารักอ่ะ
นั่น นั่น
นั่น
ผมในติ๊กต็อก
เต้นอะไรเนี่ย
หนูเป็นวัยรุ่น
ไปพี่เต้นดูดิ
วัยรุ่น ติ๊กต็อก
ใช่
ขออนุญาตจอดรถครับ
ครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดี
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ลีอา
แม่
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่นัวเนียสวัสดีครับ
คิดถึงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคิดถึงเหมือนกัน
พี่ได้มาแล้ววัยรุ่น ติ๊กต็อก
ท่าไหนอ่ะแดนอะไรอ่ะ
กูเกลียดท่ามึงไหว
ของของ
<laughs> ดีแลกไอ้แม่นะ
ก็นี่ไงก็เหมือนลีอานี่ไง
ของเรีย แดนนิวเจ็ดสิบ
อย่าด่า
แดนนี่เจ็ดสิบ
สวัสดีครับพบกับพวกเราโอ้โหแค่นี้เข้าไปจบเลยครับจบเลยจบแล้วครับ
พี่โตมาไหม
สวัสดีครับพบกับพวกเรา
พี่หม่องเร็วพี่หม่องเร็ว
นั่น ไอ้พร้อมยังมีใครเข้าอีกไหมไม่มีนะ
แดนนี่เจ็ดสิบ
สวัสดีครับพบกับพวกเราชาว KS นะครับผมนวลเนี่ย
หนูลีอาคิม
อ้าวชิบหายถึงกูด้วยผมดีแลนอะไรวะเนี่ยไม่รู้อะ
อ่ะ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยเอาใหม่เลยจบเลย
อืม
สวัสดีครับพวกเราเคสฮะอยู่กับ พวกเราผมโนเนียฮะ
หนูลีอาคิมครับ
ผมดีแลนเบรคครับ
ผมหม่องเลครับ
และคนสุดท้าย
ผมสิงโต จีจีครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะเป็นคนเดียวกูเหรอไอ้
ไป
เออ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 เปลี่ยนเปลี่ยน
ไอ้เหี้ย
และวันนี้พวกเราจะมาทำการแสดงในชุด การเต้น cover ทุกคนพร้อมหนึ่งสองสามไปตึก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 เอ๊ะเอ๊ะ
โคตรสามัคคีเลย
เยอะ เยอะ เยอะลมหายใจเข้
โอ้โห
ฮะ
า
เพลง
กังฟูกังฟูกังฟู
ลมหายใจออก
ไอ้เหี้ยคนละเพลงไอ้สัตว์
โอ้ยดูติ๊กตอก
กูฝึกฝึกปานอยู่กูฝึกปานอยู่
ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ฝึกปานอยู่นะทุกคน
เหี้ยเสียว่าเสียว่าเสียว่าไอ้เหี้ยเสียว่า
เห็นเธอจะรักติดติดติดเธอชอบสายดุกดิกดุกดิก
เออเออ เออไอเพลงเนี้ยเพลงอะไรวะ
ไม่รู้มันชื่อเพลงปิ้วปิ้วปิ้วเออใช่เพลงปิ้วปิ้ว
มันชื่อเพลงอะไรเดีย
ใช่ปะเลีย
ใช่ครับใช่
เออชอบสายดุกดิกดุกดิก
เพลงวิสกี้พี่วิสกี้มาแรงพี่ไปเปิดดิเออ
วิสกี้เหรอวิสกี้เหรอ
จริงเหรอ
วิสกี้
เฮ้ยเฮ้ย มีปะเนี่ยเฮียดาวก็มีปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
คือเขาดังอ่ะเขาดังอ่ะดัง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 อยู่นะ
ฮึบฮึบเฮ้ฮึบฮึบ
เดี๋ยวกูเบาให้แป๊บนึงกูเบาให้แป๊บนึง
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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  ว่าดูติ๊กตอก ฮึบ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  ไม่หมอหมอไม่ให้เครียด ฮึบเฮ้ฮึบเฮ้ฮึบฮึบฮึบเฮ้เฮ้ ฮึบฮึบเฮ้ฮึบฮึบ ฮะ คุณหมองครับ
เฮ้ยมองไม่เอาเว้ยใจเย็นเว้ยไม่ไม่ตีตรงข้างเว้ยมองใจเย็นเว้ยน้องใจเย็นเว้ย
เฮ้ยงะงะเยอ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 ะจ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 ะเยอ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 ะฮะฮะฮะโจะเฮเฮ้
เฮ้ยมองไม่เอาเว้ยไม่เอาเว้ยตีตรงข้างเว้ย พี่ขอพี่ขออ่ะพี่ขออ่ะ
วันนี้เรามาในมูดน่ารัก
仮面ライダーライダーライダー仮面仮面ライダー仮面
เอ๊บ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 
เนี่ยเยอะเนี่ย
เอ๊บเอ๊บ
เยอะ
ไอ้เหี้ยทาง
เยอะ เยอะ
ทางคุณมาตีเลยสัส
สวัสดีค่ะพี่ติ๋วสวัสดีค่ะ อันนี้คือวัยรุ่น KS นะครับวัยรุ่น KS เขาเป็นอย่างนี้
เปิดไหนเว้ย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  เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวโดนกระทืบกันเลยครับ
迫る
อย่าพูดนะอย่าพูดนะ
พี่หม่องเร็วพี่หม่องแดบ
เดี๋ยว
諸が
เร็วแดบแดบแดบเร็ว
恐怖の軍団、我が町狙う黒い
พี่โตพี่โตผมขอมั่งผมขอเพลงผมมั่ง
影、世界の平和
เอาดิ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 
พี่พี่ปิดก่อน ปิดแล้วพี่ปิดแล้ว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 พี่เนี้ยปิดแล้ว
มึงนี่มันเหี้ยจริงเลยไอ้สัตว์
เอา
ไม่มันโอ้โหมันไม่ถึงสิบวิเลยพี่
เชื่อกูป่ะของกู
เอาไปเอาไป
ว่า
มันแรงมาก
เราเราจัดแถว
จริงเหรอ
เออลืมเลยว่ะไอ้
ใหม่พี่
ไม่
เหี้ย
เราจัด
ถึงสิบวิไม่ถึงสิบวิพี่ไม่ถึง
เราจัดเป็นเราจัดเป็น
เหี้ยมึงมึงมึง
สิบวิ
สามเหลี่ยมเราจัดเป็นสามเหลี่ยมห้นูจะเอาลง
โอ ยเหี้ย
ไม่มันห้ามเกินกี่
TikTok
โอ้
วินะห้ามเกินกี่วินะ
เนี่ยมึงรอดูเลยอีกอีกสักแป๊บ
สิบห้าสิบห้าวิห้ามเกินสิบห้าวิ
แน่แน่
อีกสักแป๊บจอกูจะดำ
ใช่เหรอ
แป๊บนึงโห
เราเอาเป็นสามเหลี่ยม
มันไม่ถึงสิบวิเลยนะ
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่มึงไม่รู้ซะแล้วชิบ
โอเคพี่โทษ
เด็ดเด็ดโอ
หายจังหวะขึ้นใหม่
ทีโทษทีโทษที
เอาท่าไหนท่าไหนท่าไหน
โทษ
มามา
ท่าไหน
ทีโทษที
มามาเป็นสามเหลี่ยมแล้วลง TikTok
ท่าอะไรท่าอะไร
สามเหลี่ยมแล้วสามเหลี่ยมแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสามเหลี่ยมดิสามเหลี่ยมดิ
เอาท่าอะไรดีเอาท่าอะไรดี
ขออันนี้ขอเพลงนั้นน่ะวิสกี้พี่วิสกี้อ่ะ
เอาแกเอาแก cover นะ
พี่หม่องต่อยหาดีๆ
cover นะ
ไม่โดนไม่โดนวิสกี้ไม่โดน
วิสกี้ใช่ไหมวิสกี้ cover ใช่ไหม
ไม่ต้อง cover พี่ไม่โดนไม่โดนวิสกี้ไม่โดน
แน่ใจ
ท่าแดบนะ
เปิดทวันพี่เปิดทวัน
เพลงไหนเอ้ยไม่ใช่ท่าท่าไหนแดบก่อนใช่ปะ
แดบแดบอันที่สองแล้วก็เต้นอันไหนดี
แล้วแต่ยาเลยเอามา
หนู test แป๊บนึง อันไหนดีอันไหนดีอันไหนดี
ท่าเลียท่าเลีย
จะท่าอะไรอ่ะท่าแดนอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะหนูดูก่อน
วิสกี้ใช่ไหมวิสกี้ใช่
ท่าเลียมันโยกดูดีแต่ว่า
ถ้าถ้า dance ไอเนี่ยครับ
ไหมวิสกี้ใช่ไหม
dance new เจ็ดสิบนะ
พี่ครับวิสกี้วิสกี้
อันนี้จะสิบก็คือ
แดนอะไรนะแดนนิวเจ็ดสิบ
dance new เจ็ดสิบ
เก้าสิบสองใช่ไหมท่าที่เก้าสิบสองถูกปะ
ใช่ครับอันที่เก้าสิบสอง
นั่น
โอเค
มา
เต้นเต้นเพลงพี่โปเตโต้ได้ปะ
แยน
แป๊บนึงนะกูกูกู
ต้อง cover พี่
กูกูกูโหลด
ต้อง cover ใช่ถูก
กูโหลดกูโหลดเอาเอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรเร็วๆกูได้
ช่วงนี้ผิด
วิสกี้พี่
โหลด
มา
วิสกี้วิสกี้
อ่าอ่าอ่า
หนึ่งสองสาม
แป๊บกูโหลดเพลงอยู่
พี่โตโหลดอยู่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> สมัยคี
ท่าไหนอ่ะท่าไหนอ่ะ
ท่าท่าที่เก้าสิบสอง
ท่าเต้นไหน
เก้าสองก็ไอ้ที่เดี๋ยวเขา
ครับ
จุดอะแถว
dance new เจ็ดสิบอะ พี่โตพร้อมยังเดี๋ยวจะกด
แป๊บนึง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอ๊บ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 
ไอ้พวกเราไม่พร้อมกันวะ ไอ้บอง
ถ้าเต้นใหม่น่าจะมานะว่าน่าจะมาเร็วๆนี้แหละ
มึงมึงเคยพูดแบบช้าๆบ้างไหมไอ้ที่
ถ้าเต้นใหม่ถ้าเต้นใหม่ถ้าเต้นใหม่
โอเคพี่เป็นกำลังใจให้หมองเองค่อยๆพูดนะ
ถ้าเต้นใหม่กำลังจะมา
โอเคโอเค
พี่ใช่ผมว่าน่าจะ
โอเค
กำลังมา
โอเค
วิเอาท่านี่ดีกว่าแดนนี่หกสิบดีกว่าน่ารัก
และนิวหกสิบ
ใช่แดนนี่หกสิบ
ไอเนี้ยมึง
ก็คือท่าที่แปดสิบเอ็ด
มึงเรียกใครไปเล่นมึงเรียกไอ้หมองนะดีๆนะ
ทำไมหรอ
ทำไมอ่ะ
โดนะเขาวัยรุ่น วาย ทีนะมึง
ใช่เหรอ
ดราม่านะพี่ระวังดราม่า
ขอโทษนะผมพระเอกพระเอก เอ็ม วี นะนิดนึงนะโทษที
แก
นิดนึงนะ
อาลีอาครับ
พร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
อย่า
พี่โตเพลงมาพี่โต
อย่า
เหมือนเหมือนเราเป็นอะไรสักอย่างอ่ะตอน
แป๊บนึงโหลดอยู่
หนึ่งสอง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 
ไปว่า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 ไป
ไหนอ่ะไม่ไหนอ่ะรถกู
แป๊บนึง
เออเออเฮ้ย
นะอะไรอ่ะ
เพลงอะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะไม่เปิดสักที
เดี๋ยวไปลองรถกูที่ไหนวะ
นั่นแหละนี่มานะพี่
พี่โปเตโต้บอกว่าเอิดเอิดหน่อยพระเอก เอ็ม วี อย่าดอก
เพลงนี้มีลิขสิทธิ์ไหมพี่
ไม่มีเงิน ไม่มีร้านทอง
เอายังไงเนี่ยกูได้กูได้ปิดเพลงกูเอาไงใครจะเปิด
ไม่
ก็รอพี่เนี่ยก็เปิดรอพี่ไงสะท้อนไหมเสียงผมสะท้อนไหม
นั่น
แย่
จริง
แย่
วิสกี้
วิสกี้
วิสกี้โอ้ว่ายังไงนะครับวิสกี้วิสกี้เอาแก้วมาชนนะครับวิสกี้วิสกี้เราไม่หมดกูไม่กลับวิสกี้วิสกี้ตอนนี้เมาอยู่ในคลับ
เต็มเต็มเต็มแดนเจ็ดสิบนะแดนนิวเจ็ดสิบนะ
ฮะ
รอสัญญาณแดนนิวเจ็ดสิบนะ
แป๊บ
ไหนอ่ะ
เอาแล้วบอก
เก้าสิบสองใช่ไหม
ดันนิว
เก้าสองเก้าสอง
เก้าสอง
โอเคพร้อม
พร้อมหนึ่งสองสามไป
ที่มีไปด้วยอ่ะ
ผมว่าต้องต้องเอาเดฟลงว่ะ
โอ้โหโคตรพอ
มา
เท่าไหร่
ต้องเอาเดฟลงว่ะต้องเอาเดฟลงว่ะ
เสียงมันดังทะลุกำแพงแบบว่าหนูทนไม่ไหวอ่ะ
กด B กด B กด B
คนนั้นเสร็จแล้วมาเจ็บหนูต่อได้ไหมอ่ะ
เออแล้วก็กด B ครั้งนึงพี่
แล้วกูชี้ไปไหนนั่นนั่นไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยนั่นเต้นไงน่ะไอ้ดูไอ้เหี้ยนั่นเต้น ชี้ไปไหนวะไอ้เหี้ยกูชี้ไปไหนวะ
เตรียมนะเตรียม love นะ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 
love
ไอ้เริ่มไหนอะไหนอะ
แพนกวินแพนกวิน love ท่าที่เก้าท่าที่เก้า
อ่ะ
ท่าที่เก้าแพนกวินแพนกวิน love
เคเคเค
หนึ่งสองสามไป
พี่มีไปอ่ะพี่เอาหนึ่งสองสามแล้วกดเลยได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวสามละโอเค
พี่ชื่ออะไรครับ
โจคนดีครับสวัสดีครับ
อ๋อครับโกกิครับ
สวัสดีครับ
เต้นใหม่เต้นใหม่หาท่าเต้นใหม่
ครับ
สวัสดีครับดวลนะ battle ไหมล่ะ
ชี้พี่ชี้ก่อนชี้ก่อนชี้ก่อน
เอาเปล่าแต่หนูไม่ไม่เก่งนะ
เจ็ดสี่ใช่เจ็ดสี่
แดนเจ็ดสี่ใช่ไหม
แดนเหรอ
เอาน้ำมาช่วย
แดนนิวเจ็ดสี่อ่ะ
แดนเจ็ดสี่นะ
เก้าหกอ่ะท่าที่เก้าหก
อ่า
หนึ่งสอง
ซ้
พี่สู้เปล่า
สวย
สู้
เห็นไหมไอ้เหี้ยมันไม่มีคำว่าไปมันได้อยู่แล้ว
ำเออกูขอโทษกูขอโทษไอ้สัตว์
ทีหนึ่งนะ
เหี้ย
อย่าเด้ออย่าเด้อเราก็เป็นไอดอลได้ด้วยว่ะเฮ้ย
หกสิบหกพี่หกสิบหกเตรียมเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะท่าอะไรอ่ะ
ใช่
แดนเหรอ
หก
แดนนิวสี่เจ็ด
ยี่สิบ
ไม่ได้ไลน์พี่ไม่กลับ
อ่ะ
สี่เจ็ดเหรอแป๊บนึงนะหา
ฮะแดนนิวเหรอหรืออะไรนะ
แดนนิวแดนนิวสี่เจ็ดแดนนิวสี่เจ็ด
วิสกี้
อ่ะ
วิสกี้
หนึ่ง สองสาม
วิสกี้วิสกี้ตอนนี้เมา
เดี๋ยว
สามกล้องไหน
หมายถึงว่าแดนนิว
เอ๊ะข้างหลังด้วยปะ
ยังไงนะครับ
เอ๊ะ
วิสกี้วิสกี้เอาแก้วมาชนนะครับ
ฮับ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 
ไปนะนะไปตู้แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ดูได้ TikTok แล้วพี่ดู TikTok แล้วดู TikTok เดี๋ยวลง TikTok
พี่ว่าไอ้เหนือรถคว่ำว่ะ
จัดมาครับจัดมา
จริงเหรอ
ก็ไม่รู้ดิไอ้เหี้ยมันเป็นรองที่ไหนวะเนี่ย
น้าน้าบอกว่าเหนือมันรถรถระเบิดอ่ะชนปั๊ม
ฮะใช่เหรอ
ใช่
ใช่ค่ะเขาบอกว่ามีมีแก๊งพี่อะครับ คนหนึ่ง
นั่น
น้ามา
พี่บอกให้หน่อยพี่บอก
พี่ลดเสียงหน่อยพี่พี่ลดเสียงหน่อยสัก
ห้า
เดซิเบล
แดนนิวสี่สิบห้า
โอเคโอเค
หกสี่ใช่ไหม
ใช่พี่
ใช่พี่
โอเค
หนึ่งสองสาม
พี่โตลดเสียงหน่อย
ถ้า
เบาแล้วเบาแล้วเบาแล้วเป็นที่เพลงเป็นที่เพลง
ได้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 
ห้าไหม
วัยรุ่น TikTok
น่ารักเลย
ห้าห้าเก้าต่อเลยเตรียมเตรียม
ไปเหนือไปก่อน
ห้าเก้าเหรอ
ไปก่อน
แดนนิวสี่สิบอ่ะพี่
นะมาเต้นกันแดนห้า
โอเค
แดนิวสี่สิบแดนิว
หนึ่ง
พี่ชูบี้มา
สองสาม
เยดอ
เยอะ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 
ภาพตัดตัดตัดภาพไปที่เหนือนะ เหนือกำลังฟาดก้าวอยู่ตัดภาพให้เราเรากำลังเต้นเหนือฟาดก้าวอย่างเมามัน
เร็วตอนแถวข้างหลังพี่เนี่ยเร็ว
ไอ้ม้ามาดิม้า
พี่พี่เร็วพี่พี่
มาแล้วครับ มาแล้วครับป้า
แดนนิวสามห้าเตรียมเตรียม
แดนิวสามห้า
พี่สาวพี่สาวพี่สาวไปบ้านฝั่งนึง
ไอ้อะไรห้าสิบสามใช่ไหม
ใช่พี่
เจ็ดโด
ยังครับยัง เร็ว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 
แดนนิวสามห้า
ท่าที่ห้าสิบสาม
สอง สามสองหนึ่ง เฮ้ย กิวชังเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หนูว่าวัยรุ่น TikTok อยู่แล้ว น่ารักอ่ะ
เดนนิวสามสิบสองพี่พี่วิสกี้สลับนะไหมวิสกี้สลับ
วิสกี้พี่
วิสกี้พี่วิสกี้
ด้านนิวอะไรนะสามสองเหรอ
สามสองพี่สามสอง
ครับ
เราต่อแถวเลยแม่ไหนคนเยอะแล้วเอาไหมเอาแถวตรงไหม
มา ห้าสิบใช่ไหมท่าที่ห้าสิบใช่ไหม
นี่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 
ว่าอยู่นี่นี่กันดีกว่า หันมาหันมาอ่าหันมาดี
เราแถวตรงไหมหรือยังไง
เท่แถวตรงเหรอ
ลีลีลีมานี่นี่นี่ตรงกลางนี่เลยกลางเลยกลางเลยกลางถนนนี่เลยกลางเลยเออกลางเลย
ตรงกลางเลยตรงกลางเลยตรงกลางเลย
เฮ้ยตรงโคตรคูตรงโคตรคู
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาตรงเนี้ยเออ
นี่นี่เราอยู่ข้างบนนี้ไหม
วิสกี้
เอาแล้วงานการไม่ทำกันแล้วไอ้เฮียเต้นกันแล้วครับล่าสุด
เราจะจัดแถวยังไงให้มาลง TikTok
ลีอาลีอาลีอาไปลีอาไปลีอาไปที่หนึ่งไปลีอาไปเหมือนเดิม
ตรงนี้เหรอ
เออเนี่ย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 
เราแปะแถวยังไง
ลีอามานี่ลีอามาตรงนี้ลีอามาพี่นี่
ไม่ฝั่งนี้ก็ได้นะหัดหันเข้าเลเวลไหมฝั่งนี้ก็สวยนะ
เออว่ะเออนี่ว่ะโคตรคูลว่ะ
ใช่
นี่นี่งั้นลีอามาอยู่นี่ลีอามาอยู่นี่ลีอาอยู่นี่ ลีอาอยู่นี่ลีอามาอยู่พี่ เดี๋ยวพี่มาร์คจุดได้อ่า ดูเนี้ยดูเนี้ยต่อเลยดูเนี้ยต่อข้างลีอาไปเป็นตัววีอ่ะเป็นตัววีอ่ะ
พี่บี้มาเลยพี่บี้มา
ไม่ดูเนี้ยต่อหลังดีอาดิให้เป็นตัววีอ่ะตัวตัวสามเหลี่ยมให้เป็นสามเหลี่ยม อ่าต่อ อ่าขยายไปข้างอ่าถูกต้อง
วัยรุ่น TikTok วัยรุ่น TikTok
โอเคไปตรงนี้
โอเคอ่า
เฮ้ยโคตรเท่
โอเคขึ้นมาอีกหน่อยดิ
ตั้งหลังขึ้นไป
โอเคขึ้นมา
ต่อหลังนี้ได้เลย ลงไปลงไปหน่อย ยาก
แม่งโคตรจริงจังอ่ะตอนนี้จริงจังกว่าซ้อม
ยากละยากละยากละ
โอเค อ่าพี่โตเซครับ
ได้นะพี่หม่อง
ปักปักต่อเลยปักต่อเลย
ได้ได้ได้
อ่ะพี่โจต่อไป
ครับ
อ่าพี่โตเซ
เดี๋ยวผมอยู่นี้ มัน balance ละอยู่นี่
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วบังกูป่ะบังกูป่ะ
ไม่บังไม่บัง
อยู่นะ
มุมสูงไงมุมสูงมุมสูง
มุมแสง
อ่ะถ้าอะไรบ้องว่าไป
นี่เริ่มเริ่มกันเริ่มใหม่เริ่มใหม่ดิ
เท่มาก
จริงจังกว่า airdrop อีกครับ
น้องเหนือส่งกำลังใจหาน้องเหนือนะครับน้องเหนือหายไปแล้ว
เอาให้น้องเหนือไปก่อนครับ
บ้าไปมองแล้วบ้าไปมอง
ท่าอะไรมองท่าสี่สิบห้านะ
ถ้าเอียง
แดนนิวยี่สิบแปดอ่ะท่าที่สี่สิบห้า
แดนนิวยี่สิบแปดนะแดนนิวยี่สิบแปดโอเค
มา
หนึ่ง สอง สาม
พร้อมเวอร์
วิสกี้เราไม่หมดกูไม่กล้าวิสกี้วิสกี้ตอนนี้เมาอยู่ในคลับวิสกี้วิสกี้โอ้ว่ายังไงนะครับวิสกี้
นี่แหละไปจบปูนด้วยกันบ่อยไง
มาชนนะครับวิสกี้
ไว้รุ่น TikTok ครับเธอ
เราไม่หมดกูไม่กลับวิสกี้วิสกี้
เรานี่แบบพวกเรานี่แม่งเจ๋งนะเว้ย
จริงจังใช่ไหม
จริงจังในเรื่องเล่นๆ
จริงจังครับจริงจังครับพี่แชทครับหนูจริงจังครับ
เตรียมท่าสี่สิบนะ
สี่สิบสี่สิบโอเค
แดนนิว
แดนนิวยี่สิบสามโอเคครับ
เตรียมไปก่อนเตรียมไปก่อน
ไปเมลาเดี๋ยวให้ผิวแฟน Let's go out out ระวังเลอะพาปูผีแพง พาเธอขึ้นรถแรง I'm a fucker really nice ห้องข้างๆเดินมาว่างว่าให้เบาๆหน่อยได้ไหมอ่ะเสียงมันดัง
เฮ้ยเราไม่บอยแบนด์
แปลว่าหนูทนไม่ไหวอ่ะถ้าพี่เหยียดคนนั้นเสร็จแล้วมาเหยียดหนูต่อได้ไหมอ่ะวันพรุ่งนี้หนูสอบแล้ว
สาม
อยากได้กำ
สอง
ลังใจอ่ะ
หนึ่ง
พี่โปเตโต้แบนนี่คือพี่โปเตโต้ป่ะคะสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โปเตโต้
เลื่อนติ๊กต็อกไปเล็กก็เจอแต่คู่รักโอ๊ยทำไมนะมันทำลายหัวใจดวงน้อยน้อยนี้เกินไปไหมอ่ะ
มองเอานับหนึ่งไปถึงสามนะ สามสองหนึ่งมันงง
นี่เหนือมา
ไอ้เหนือมาแล้ว
ไอเหนือ
พ่อรถระเบิดไปพารถเลยสุดนี้ผมว่าพ่อชอบแน่
ติ๊กตอกกันอยู่
ไอ้เหี้ยไอ้
เดี๋ยวเตรียมเตรียมเตรียม
ได้ตีนะ
ท่าไหนท่าไหน
ได้ตีหมดเลย
ท่านิวแดนนิวสิบเก้าเตรียมเลยแดนนิวสิบเก้า
เ
เหนือเหนือมานี่เหนือเหนือมาต่อ
แดนนิวสิบเก้า
เหนือเหนือมานี่เหนือต่อตรงนี้เหนือต่อนี้เออต่อต่อต่อเออ
ห้า
ไปดูนะแดนนิวสิบเก้านะ
เหนือเหนือขยับออกอีกนิดนึงบังเหนือเออประมาณนี้
ขวาขวาออกขวา อ่าอ่าสวยสวยสวยนะ พร้อมพร้อมพร้อม
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
แดนนิวสิบเก้า
โอเค
เอ้ยตรงตรงสเปคไม่ได้ไลน์พี่ไม่กลับดูเด
หนึ่งสองสาม
ดูเวลา
เอ้าซ้ำไปไหนอะ
เห็นมีซ้ำเลย
จูนจูน
วิสกี้เราไม่หมดกูไม่
ไอพี่เนียโคตรเท่เลยใส่หมวกด้วยไอ้ชา
ตอนนี้เมาอยู่ในคลับวิสกี้
ไปร้อยกว่าเลยไปร้อยกว่าเลยไปร้อยกว่าเลย
ไงนะครับวิสกี้วิสกี้เอาแก้วมาชนนะครับ
ร้อยสามหก
ร้อยสามหกเหรอ
ใช่ใช่สโลสอง
จางเท่เหรอยังพี่เนียโคตรเท่
โคตรเท่อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคลิปมีตัวคลิปด้วยคืออะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
พวกเรามันวัยรุ่นโคตรคูลครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เตรียม
เฮฟเฮฟ
สาม
เฮฟ
สองหนึ่ง เนี่ย
โอ้โหยังโคตรโหมาก
เฮ้ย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 จ้า
โอ้เพลง กูจะแปลงร่างกันตอนนี้ มาเลย
เขาเธอวัยรุ่นสองโคตรคูลเขาเธอ
แล้วอยู่กับโคตรคูลข่าวนะครับผม
เตรียมเตรียมลง TikTok เขา
เดี๋ยวพาไปหมดเลยเหนือ เดี๋ยวว่าไปเหนือว่าไปเอ้ยไม่ใช่บอกบอกว่าไป
แดนนิวเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม
งานไม่ทำแล้วทำแต่แบบเนี้ย
หนึ่ง สองสาม
แบบนี้เลยแบบนี้เลย
น่ารักอ่ะ งานการไม่ทำ
สวยเลยอะ
น่ารักอะ
ในสายตาหนูคือโคตรสวย อะไรต่อมอง
แดนนิวเก้าสิบไหมครับแดนนิวเก้าสิบ
ได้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 
ได้ที่หนึ่งสี่นะคะพี่หมอนับนะ
หนึ่ง สองสาม
งานการไม่ท
เต้นพร้อมกันเจ๊ โอนพร้อมกันไหว
ใช่ใช่
อะไรอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เซนสยาข้างเหรอ
อะไรกันครับ
เซนสยาข้างเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
ผมเด็กบึงนาครับอยู่ KKTown บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆแต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา